ถ้าพูดถึงคีย์บอร์ดหลายๆคนคงจะนึกไปถึงคีย์บอร์ด gaming ที่ใช้เล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหมล่ะครับ แต่มันจะมีคีย์บอร์ดประเภทหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหรือไม่ได้นึกถึงเลย ก็คือคีย์บอร์ดสำหรับ Entertainment สายบันเทิงนะครับ ก็จะเอาไว้ดูหนัง Netflix ดูเว็บไซต์อย่างพรน้องพรนะฮะ <laughs> ซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดแบบ Entertainment แบบนี้มันก็จะช่วยได้เยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นเราไปนอนดูหนังในห้องนอนนะครับ เรานั่งดูหนังบนโซฟาขำๆพักผ่อนนะครับ ด้วยความที่มันเป็นไร้สาย และมันเชื่อมต่อ device ได้พร้อมกันถึง สี่ device ผ่าน สาม ช่องทางในการเชื่อมต่อเลยนะครับ รวมไปถึงมีแบตเตอรี่ในตัว มีจอยสติ๊กในตัว มี touchpad ในตัวอีกด้วย แจ๋วมากๆ และที่สำคัญคือเนื้องานพรีเมียมด้วยกับเจ้า Corsair K แปดสาม เดี๋ยวเราไปดูความเจ๋งของมันกันต่อเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์ อิลุนนะครับ ตรงหน้าครับคือคีย์บอร์ดสายบันเทิงจาก Corsair ซึ่งเราก็จะเห็นกันผ่านตาอยู่บ้างในหลาย ๆ ตัวที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ไม่ได้มีคีย์บอร์ดตัวไหนที่เจาะกลุ่มบันเทิง entertainment แบบจัง ๆ นะแบบคีย์บอร์ดตัวนี้เลย โดยชื่อของมันนะครับมีชื่อว่า CORSIAR K แปดสาม Wireless ครับ แน่นอน Wireless คือไร้สายนะครับ แต่มันไม่ได้มาในการเชื่อมต่อไร้สาย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เพียงอย่างเดียวครับ เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ยังรองรับการต่อบลูทูธนะครับ ต่อเข้ากับ Android ได้ ต่อเข้ากับทีวีได้ ต่อเข้ากับเครื่องคอมคอนโซลต่างๆได้นะหรือแม้แต่กล่องดูหนังก็ยังทำได้นะครับ ความสามารถมันสูงมากนะฮะ มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในตัวนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงแบบไม่เปิดไฟคีย์บอร์ดครับ ซึ่งแน่นอนมันมีไฟด้วยนะฮะ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวถ้าเปิดเนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับคนที่ใช้งานในห้องมืดๆนะครับ ใช้งานในห้องเชือด <laughs> อะไรแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตัวดีไซน์ของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็เป็นอลูมิเนียมเสริมความพรีเมียมด้วยการเป็นทำ brush มานะฮะ brush ก็คือเป็นคล้ายๆกับ hairline เป็นเส้นเนี่ยเป็นเส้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 นนะครับ สวยงามทีเดียว จะแบ่งโซนนะครับเป็น สองฝั่งก็คือโซนในส่วนของตัวคีย์บอร์ด และโซนด้านนี้นะครับจะเป็นโซนในส่วนของตัว touchpad ผืนกลมแบบนี้นะครับ มีไฟด้วยเห็นไหมเปิดปิดได้นะครับ เพิ่มความสว่างได้ มี touchpad แล้วก็มีคลิกซ้ายคลิกขวาแบบแยกชิ้นมาแบบนี้เลย ด้านบนครับมีปุ่มเพิ่มลดแสงนะครับ ตรงนี้เป็นตัวล็อกตัว Windows นะครับ ปรับรูปแบบการใช้งานของจอยสติ๊กตรงนี้ได้ด้วยนะครับ จอยสติ๊กตรงนี้คือลื่นมือและคลึงได้มันมากนะครับ เป็นจอยสติ๊กที่ สามารถบังคับเมาส์ก็ได้ หรือจะเลื่อนแท็บในการอ่านเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้ปรับรูปแบบได้อย่างสบายๆนะครับ ตัวตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ trigger นะครับที่เป็นคล้ายๆไกปืนนะฮะสามารถ control ได้ใช้กับตัวเกมบน Steam ก็ได้นะครับ หรือจะใช้กับเกมในพวก Android ก็ได้เช่นกัน ก็จะมีคลิก trigger ด้านบนและด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นผืนเรียบนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็จะอยู่บริเวณด้านในตรงนี้ ไม่สามารถที่จะเพิ่มความสูงของตัวคีย์บอร์ดได้นะครับ แต่ก็จะมียางรองมาให้เป็น สอง เส้นตรงนี้เส้นยาวกันเลยทีเดียวนะฮะ พร้อมโลโก้ Corsair อยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ วัสดุด้านหลังจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะแบบนี้นะครับ พลาสติกออกแนวสีดำนะครับ เป็นดำด้านมาเลยเนาะ ในส่วนของตัวแป้นพิมพ์นะครับ ตัวแป้นพิมพ์จะไม่ใช่ปุ่มแบบ mechanical นะครับ จะเป็นแบบ rubber dome แน่นอนครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็น mechanical ก็ได้นะครับ เพราะคีย์บอร์ดตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อความบันเทิงเนาะ แต่มันจะเสริมจุดเด่นในความบันเทิงไปในแง่มุมในส่วนของตัวนี่ฮะ shortcut ต่างๆ บริเวณด้านบนครับ ด้านนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนี่จะมีอยู่ด้วยกัน สาม จุดนะครับ เวลาพวกกด cap ลง Caps Lock หรือว่าแม้แต่เปลี่ยนในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งไล่มาตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้เด่นมากนะครับ เพราะจะเป็นคีย์ลัดสำหรับการใช้งานบน Windows หรือแม้แต่ โอ เอส อื่นๆ ได้ง่ายมากนะครับ เช่นตรงนี้เป็นปุ่ม Back นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Home ตรงนี้เป็นปุ่ม Tab แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม Search นะครับ ใช้ได้ง่ายมากสำหรับคนที่ไม่อยากจะกว้านเมาส์นะครับ ตรงนี้เป็นคีย์ลัดที่ดีมากๆนะสำหรับคนที่ท่องเว็บนะครับบน พี ซี ที่ต่อกับพวกจอทีวีอะไรแบบนี้เนาะในฝั่งนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบก็จะประกอบไปด้วย Wireless สองจุดสี่ ที่เป็นแบบ Low Latency นะครับ ตอบสนองไวนะอยู่ในจุดนี้นะครับ Bluetooth หนึ่ง Bluetooth สอง ซึ่งเป็น Bluetooth สี่จุดสอง ทั้งคู่นะครับ เวลาเชื่อมต่อก็จิ้มได้เลย นี่มันก็จะมีไฟตรงนี้แสดงสถานะขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น Wireless นะครับจะเป็นสีขาว ถ้าเป็น Bluetooth หนึ่งนะครับจะเป็นสีฟ้า ถ้าเป็น Bluetooth สอง จะเป็นสีฟ้าอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วไฟตรงนี้เนี่ยจะหยุดกระพริบนะครับ อันนี้คือเรายังไม่ได้เสียบเชื่อมต่อเนาะอ่ะนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ผมต่อแบบ Wireless ปกตินะครับ ก็จะเป็นสีขาวไป นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีปุ่ม Play นะครับสำหรับเล่นเพลงต่างๆนะครับ มีปุ่ม Pause มีปุ่ม Stop มีปุ่ม Skip ตรงนี้ผมว่าเป็นไฮไลท์มากๆในการใช้งานเลยนะ โดยการ assign ค่าข้างบนตรงนี้นะครับ assign มาแบบดั้งเดิมก็คือไม่ต้องกดปุ่มฟังก์ชันนะครับแต่เพื่อนๆสามารถปรับแต่งการตั้งค่าในส่วนของการกดฟังชงฟังก์ชันอะไรต่างๆ บนคีย์บอร์ดได้ผ่านซอฟต์แวร์อย่าง Corsair ที่เป็น iCUE ได้เลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่แน่นอนมันจะมีในส่วนของการ recharge อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อผ่านตัว Micro ยู เอส บี ได้เลย ซึ่งจะมีแถมมาให้ด้วยนะครับ โดยตัวสายของเขานะฮะจะเป็นสายแบบนี้ครับ นี่เป็นสายแบนนะฮะสวยมาก คล้ายๆกับพวกสายชาร์จโทรศัพท์เนี่ย แบบนี้เลยนะฮะก็จะไม่เหมือนกับสาย Corsair ทั่วไปที่จะเป็นสายกลมหัว gaming แบบนั้นนะครับซึ่งนี่ก็คือตัวคีย์บอร์ด เค แปดสิบสาม นะครับสำหรับน้ำหนักของเขาเบามากครับอยู่ที่ราวๆสี่ร้อยกรัมเท่านั้นเองก็ถือว่าเบานะครับอารมณ์ประมาณถือ power bank อันหนึ่งเลยเนี่ยถ้ามีอันเนี้ยวางไว้บนโต๊ะห้องนั่งเล่นวางไว้ข้างเตียงรับรองว่าบันเทิงแน่นอนนะฮะแฮมสเตอร์นะฮะน้องพรนะฮะหรือ อื่นๆนะฮะบันเทิงแน่นอนกับเอ้ยผมชี้นำไปปะวะไม่ดีไม่ดีนะฮะเซ็นเซอร์เอาละกันนะโอเคนะครับซึ่งนี่ก็คือตัวคีย์บอร์ดเดี๋ยวเราไปลองรูปแบบการใช้งานขำๆกันในการท่องเว็บไซต์อะไรต่างๆเดี๋ยวตามไปดูกันว่ามันจะใช้งานจริงๆเป็นอย่างไรตามไปดูได้เลย สำหรับตัวคีย์บอร์ดครับการทดสอบนี่เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูก่อนเลยอันดับแรกเลเวลของไฟนะครับหนึ่ง สอง นี่มีสองเลเวลความสว่างของตัวคีย์บอร์ดนะฮะก็จะเป็นความสว่างทั้งหมดเลยก็จะมีไฟอยู่ด้านใต้ของตัวแป้นพิมพ์นะฮะตัวแป้นพิมพ์จะเป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ scroll ตรงนี้เพิ่มลดเสียงนะฮะนี่เพิ่มลดเสียงได้เลยเหมือนคีย์บอร์ดพวก gaming ของ Corsair ครับในฝั่งของด้านนี้จะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับเป็น shortkey ในการ search ครับเวลาจะเข้าเบราว์เซอร์เว็บต่างๆกดตรงนี้เพียงปุ่มเดียวได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นแท็บนะครับดูว่าเราทำอะไรอยู่แท็บต่างๆนี่เลือกได้เลยฮะแบบนี้จะสลับแท็บไปตามที่เราต้องการได้เลย รวมไปถึงตรงนี้จะเป็นหน้า home ของตัวเว็บไซต์ตรงนี้จะเป็นตัว back นะครับนี่ เอฟ หนึ่ง จะเป็น back แล้วก็การเชื่อมต่อนี่ผมอธิบายไปแล้วเนาะรวมไปถึง Play Pause อะไรต่างๆในฝั่งนี้นะครับและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นเกมครับนี่การเล่นเกมนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นผ่านตัวจอยสติ๊กตรงนี้ให้ดูเลยเขาสามารถที่จะใช้ตัวจอยสติ๊กตรงนี้เป็น จอยสำหรับเล่นในเกมได้เลยนะหันซ้ายหันขวา ก้มเงยได้อย่างสบายๆเลยนะครับแต่ก็จะใช้งงๆหน่อยนะอาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงแล้วก็จะมี trigger บริเวณด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดสำหรับสาย entertain ที่ดูใช้ได้เลยนะอ่าคนที่หาคีย์บอร์ดแบบไม่ต้องเป็น gaming อ่ะเอาไปตั้งตามห้องนั่งเล่นต่างๆตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนจ้ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับคีย์บอร์ดสายบันเทิงอันนี้ดีมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้คีย์บอร์ดเอาไว้ดูหนัง Netflix เล่นเว็บอะไรแบบนี้นะฮะตัวนี้ตอบโจทย์ในห้องนอนในห้องนั่งเล่นอะไรก็ตามแต่หรือแม้แต่จะไว้ในห้องคอมเป็นคีย์บอร์ดตัวสำรองเอาไว้สตรง stream ก็ได้เช่นกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะยังไม่น่ารักสำหรับบางคนก็คือราคานะฮะฟีเจอร์ตัวนี้แน่นจริงเป็น wireless ใช้งานต่อได้ถึงสามรูปแบบสี่ device นะครับแต่ราคาของมันแทบจุกสำหรับราคามันอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับบางคนเนาะเพราะราคามันค่อนข้างสูงอยู่ในช่วง สามพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้ามองว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์มาประดับห้อง ซื้ออุปกรณ์ที่หน้าตาค่อนข้างโอเค มาช่วยเสริมการใช้งานในห้องนั่งเล่นในห้องนอน ผมถือว่าตอบโจทย์นะ ในมุมมองผมถ้าให้คะแนนสำหรับคีย์บอร์ดสาย entertain แบบนี้เต็ม สิบ นะฮะ ผมให้ประมาณ แปด นะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ความบันเทิงในมุมมองของคนที่ใช้ดูหนังฟังเพลงนะครับเพลิดเพลินกับโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ รวมไปถึงการรับประกันของตัวคีย์บอร์ดก็จะอยู่ที่ สอง ปีเต็มด้วยกันนะครับ รับประกันโดย Engine นะครับประเทศไทยก็เชื่อถือได้เนาะอ่ะวันนี้ก็ฝากคีย์บอร์ด เค แปดสาม เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับพ่อบ้านสายบันเทิงแบบนี้นะฮะ แนะนำว่าเวลาซื้อเนี่ยให้ใส่แบบนี้ไปด้วยฮะ นี่ฮะ เตรียมถุงมาอันนึง แกะกล่องออกไปไปเก็บไว้ในรถก็ได้ แล้วใส่แบบนี้ ถือเข้าบ้าน บอกว่า สองร้อย บาทนะฮะผมว่าเชื่อ <laughs> นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า เค แปดสาม จากทาง Corsair แล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สวัสดีครับ